ค่ะใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมผักทอดด้วยนะคะ ผักทอดผักทอดจิ้มน้ำพริกกะปิค่ะอืม อร่อยอร่อยใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะเราอยากก็ใส่ไปแล้วนะคะใส่น้ำพริกกะปิลงไปในข้าวสวยแล้วร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็มีทอดมันค่ะทอดมันนะคะ อ๋อค่ะ หมดแล้วค่ะคำสุดท้ายเลยนะคะอร่อย มีผักทอดนะคะ แล้วก็นี่เนื้อน้ำพริกกะปินะคะน้ำพริกกะปิก็จะข้นๆหน่อยนะคะที่นี่นะคะ พอนะเดี๋ยวลองทอดมันนะคะอ้ำค่ะคำใหญ่ๆโตๆไปเลยนะคะ ค่ะใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมผักทอดด้วยนะคะ ผักทอดผักทอดจิ้มน้ำพริกกะปิค่ะอืม อร่อยอร่อยใช้ได้เลยค่ะ กินกับข้าวสวยนะคะที่ผสมน้ำพริกกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะเราอยากก็ใส่ไปแล้วนะคะใส่น้ำพริกกะปิลงไปในข้าวสวยแล้วร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็มีทอดมันค่ะทอดมันนะคะ อ๋อค่ะ ทอดมันนะคะอืม อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะชิมกันไปยาวๆเลยนะคะวันนี้ เปียขอชิมไปเรื่อยๆก่อนเลยนะคะ อันนี้มาคำโตๆเลยค่ะผักทอดนะคะ ทอดมันชิมก่อนเลยค่ะ อืม อร่อยเลยผักทอดจิ้มน้ำพริกนะคะ ยาวไปเลยค่ะอืม ใช้ได้เลยค่ะอร่อยเลยนะคะ แซ่บๆเลยนะคะ อ่าลองคลุกกับ ทอดมันก็อร่อยนะคะลองชิมเลยค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมทอดมันล้วนๆอืมใช้ได้เลยค่ะ อืมเรียบร้อยเลยนะคะทานทานทาน ลองดูนะคะผักทอดผักทอดนะคะ ผักทอดแล้วค่ะจิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็ข้าวสวยนะคะตักรวมกันเลยค่ะอืม อ่าลองคลุกกับ ทอดมันก็อร่อยนะคะลองชิมเลยค่ะ อืม อ่า กินกับข้าวสวยนะคะที่ผสมน้ำพริกกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ ลองดูนะคะผักทอดผักทอดนะคะ ผักทอดแล้วค่ะจิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็ข้าวสวยนะคะตักรวมกันเลยค่ะอืม ผักนะคะผัก ผักนะคะ ไปจัดการผักกันเลยค่ะแครอทนะคะอืมแตงกวานะคะแตงกวาอืม อ๋อค่ะ ทอดมันชิมก่อนเลยค่ะ อืม อร่อยเลยอร่อยมากเลยค่ะ ชิมกันไปยาวๆเลยนะคะวันนี้ เปียขอชิมไปเรื่อยๆก่อนเลยนะคะ อันนี้มาคำโตๆเลยค่ะ ผักทอดนะคะ อ่าลองคลุกกับ ทอดมันก็อร่อยนะคะลองชิมเลยค่ะ อืม มากินน้ำพริกกะปิกันค่ะวันนี้ยาก็มารีวิวนะคะน้ำพริกกะปิค่ะหอมๆเลยค่ะ นี่นะคะน้ำพริกกะปิอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมทอดมันล้วนๆอืมใช้ได้เลยค่ะ อืมเรียบร้อยเลยนะคะทานทานทาน ลองดูนะคะผักทอดผักทอดนะคะ ผักทอดแล้วค่ะจิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็ข้าวสวยนะคะตักรวมกันเลยค่ะอืมอร่อยมากเลยค่ะชิมกันไปยาวๆเลยนะคะวันนี้ เปียขอชิมไปเรื่อยๆก่อนเลยนะคะ อันนี้มาคำโตๆเลยค่ะ ผักทอดนะคะแรงไม่ไม่แรงเลยนะคะ พริกก็พอดีนะคะอันนี้ค่ะ ตักเข้าปากเลยค่ะอืม อร่อยนะคะนี่ทอดมันทอดมันค่ะชิมผักลวกนะคะ ผักทอดนะคะ แล้วก็มีแตงกวามีแครอทนะคะ เนื้อนะคะเนื้อเนื้อเหนียวเหนียวเลยนะคะเหนียวเหนียวไม่มีกลิ่น อ๋อค่ะ คำต่อไปนะคะข้าวคลุกคลุกคลุกเลยค่ะคลุกคลุกนะคะคำต่อไปค่ะ มาแล้วนะคะผักทอดนะคะคลุกข้าวเลยค่ะ มีผักทอดนะคะ แล้วก็นี่เนื้อน้ำพริกกะปินะคะน้ำพริกกะปิก็จะข้นๆหน่อยนะคะที่นี่นะคะ พอมัน อ๋อค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมทอดมันล้วนๆอืมใช้ได้เลยค่ะ อืมเรียบร้อยเลยนะคะทานทานทาน มีผักทอดนะคะ แล้วก็นี่เนื้อน้ำพริกกะปินะคะน้ำพริกกะปิก็จะข้นๆหน่อยนะคะที่นี่นะคะ พอมันคำต่อไปนะคะข้าวคลุกคลุกคลุกเลยค่ะคลุกคลุกนะคะคำต่อไปค่ะ มาแล้วนะคะผักทอดนะคะคลุกข้าวเลยค่ะหน้าตาน้ำพริกกะปิก็ประมาณนี้นะคะสีสัน ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะแล้วก็ไม่ได้กลิ่นกลิ่นก็ไม่แรงมากเลยนะคะเจ้านี้นะคะอร่อยนะคะ อันนี้ผัก กินกับข้าวสวยนะคะที่ผสมน้ำพริกกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ มีผักทอดนะคะ แล้วก็นี่เนื้อน้ำพริกกะปินะคะน้ำพริกกะปิก็จะข้นๆหน่อยนะคะที่นี่นะคะ พอมัน ลองดูนะคะผักทอดผักทอดนะคะ ผักทอดแล้วค่ะจิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็ข้าวสวยนะคะตักรวมกันเลยค่ะอืมผักทอดนะคะผักทอดตามนี้เลยนะคะ ผักต้มนะคะผักต้มอันนี้ จัดไปเลยค่ะ อ๋อค่ะ หน้าตาน้ำพริกกะปิก็ประมาณนี้นะคะสีสันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะแล้วก็ไม่ได้กลิ่นกลิ่นก็ไม่แรงมากเลยนะคะเจ้านี้นะคะอร่อยนะคะ อันนี้ผักมากินน้ำพริกกะปิกันค่ะวันนี้ยาก็มารีวิวนะคะน้ำพริกกะปิค่ะหอมๆเลยค่ะ นี่นะคะน้ำพริกกะปิค่ะ อืม อร่อยมากเลยนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ผักทอดผักทอดนะคะ หมดแล้วค่ะคำสุดท้ายเลยนะคะอร่อยผักทอดจิ้มน้ำพริกนะคะ ยาวไปเลยค่ะอืม ใช้ได้เลยค่ะอร่อยเลยนะคะ แซ่บๆเลยนะคะหน้าตาน้ำพริกกะปิก็ประมาณนี้นะคะสีสันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะแล้วก็ไม่ได้กลิ่นกลิ่นก็ไม่แรงมากเลยนะคะเจ้านี้นะคะอร่อยนะคะ อันนี้ผัก ทอดมันชิมก่อนเลยค่ะ อืม อร่อยเลย ลองดูนะคะผักทอดผักทอดนะคะ ผักทอดแล้วค่ะจิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็ข้าวสวยนะคะตักรวมกันเลยค่ะอืม ลองดูนะคะผักทอดผักทอดนะคะ ผักทอดแล้วค่ะจิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็ข้าวสวยนะคะตักรวมกันเลยค่ะอืม ลองดูนะคะผักทอดผักทอดนะคะ ผักทอดแล้วค่ะจิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็ข้าวสวยนะคะตักรวมกันเลยค่ะอืมอ่ะ เดี๋ยวลองทอดมันนะคะอ้ำค่ะคำใหญ่ๆโตๆไปเลยนะคะ ลวกนะคะ ผักทอดนะคะ แล้วก็มีแตงกวา มีแครอทนะคะ เนื้อนะคะเนื้อเนื้อเหนียวเหนียวเลยนะคะเหนียวเหนียวไม่มีกลิ่นผักทอดจิ้มน้ำพริกนะคะ ยาวไปเลยค่ะอืม ใช้ได้เลยค่ะอร่อยเลยนะคะ แซ่บๆเลยนะคะหน้าตาน้ำพริกกะปิก็ประมาณนี้นะคะสีสันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคะแล้วก็ไม่ได้กลิ่นกลิ่นก็ไม่แรงมากเลยนะคะเจ้านี้นะคะอร่อยนะคะ อันนี้ผักมันนะคะอืม อร่อยนะคะ กินกับข้าวสวยนะคะที่ผสมน้ำพริกกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะอร่อยแซ่บๆเลยค่ะค่ะใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมผักทอดด้วยนะคะ ผักทอดผักทอดจิ้มน้ำพริกกะปิค่ะอืม อร่อยอร่อยใช้ได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวลองทอดมันนะคะอ้ำค่ะคำใหญ่ๆโตๆไปเลยนะคะ ผักทอดนะคะผักทอดตามนี้เลยนะคะ ผักต้มนะคะผักต้มอันนี้ จัดไปเลยค่ะ ผักนะคะ ผัก ผักนะคะ ไปจัดการผักกันเลยค่ะ แครอทนะคะอืมแตงกวานะคะแตงกวาอืม ทอดมันชิมก่อนเลยค่ะ อืม อร่อยเลยค่ะ ทอดมันชิมก่อนเลยค่ะ อืม อร่อยเลย กินกับข้าวสวยนะคะที่ผสมน้ำพริกกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองทอดมันนะคะอ้ำค่ะคำใหญ่ๆโตๆไปเลยนะคะ ลองดูนะคะผักทอดผักทอดนะคะ ผักทอดแล้วค่ะจิ้มน้ำพริกกะปิแล้วก็ข้าวสวยนะคะตักรวมกันเลยค่ะอืมผักทอดนะคะผักทอดตามนี้เลยนะคะ ผักต้ม